สวัสดีครับ พบกับผ้าคลุมรถอย่างเหนียวอย่างทนนะครับ วันนี้ผมก็จะแพ็คของส่งให้ลูกค้า เป็นลูกค้า Ford Ranger นะครับ เราตัดให้ตรงรุ่นเลยครับ เจาะเสาอากาศให้เรียบร้อยเลย ผ้าคลุมรถของเราเป็นเนื้อผ้าอย่างดีนะครับ เหนียวทน ทนแดดทนฝนครับ คลุมกลางแจ้งก็อยู่ได้นาน ลมพัดก็ไม่ปลิวนะครับ เนื้อผ้ามีน้ำหนัก และที่สำคัญโดนแดดร้อนๆ ตัวเนื้อผ้าก็ไม่ละลายติดสีรถนะครับ เนื้อผ้าก็นุ่มครับ ไม่เป็นรอยขนแมว อายุการใช้งานของตัวเนื้อผ้านี่อยู่ได้นานครับ ได้หลายปีเลย ผ้าคลุมของเราตัดตรงตามสเปคของรถยนต์นะครับ ตัดได้แทบทุกรุ่นครับ Ford Ranger ทั้งแคปแล้วก็ 4 ประตูนะครับ ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ